สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามา ดูนะคะว่าไก่ไข่ที่เราเลี้ยงนะคะ ไก่ไข่อารมณ์ดีเนี่ยจะออกไข่ได้กี่ฟองนะคะ กลุ่มนี้นะคะก็จะมีตัวเมียอยู่ 4 ตัวนะคะ กลุ่มนี้นะคะก็จะได้มา 8 ฟองนะคะ ซึ่ง 2 วันก็ ออกได้ 8 ฟองก็ถือว่าไข่ดกนะคะ เพราะว่ามีตัวเมียอยู่ 4 ตัวนะคะ แล้วก็มีตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งนะคะ เป็น ไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะ ไก่ไข่รสแดง ส่วนกลุ่มนี้นะคะก็จะมีตัวเมียอยู่ 3 ตัวนะคะ มีไฮบริด2 ตัว แล้วก็เป็นรถแดง 1 ตัวนะคะ มีตัวผู้ 1 ตัวเป็นรถแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีวันนี้ 2 วันผ่านไปนี่มีไข่กี่ฟองนะคะ กลุ่มนี้นะคะตะกร้าแรกก็ได้มา 5 นะคะ ก็อีกตะกร้าหนึ่งก็ได้มา 4 ก็เป็น 9 ฟองนะคะ ก็ถือว่าดกอยู่นะคะ 2 วันผ่านไปได้มา 9 ฟองค่ะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นตัวเมีย 4 ตัวนะคะ เป็นพันธุ์ผสมระหว่างรถแดงกับไฮบริดนะคะ ตัวผู้ 1 ตัว ตัวเมีย 4 ตัวนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าได้กี่ฟองนะคะ ได้ 8 ฟองนะคะ 2 วันผ่านไป ได้ 8 ฟองก็ถือว่าดกอยู่นะคะ เพราะมีตัวเมีย 4 ตัวนะคะ